สำหรับตัวของคลิปนี้นะครับ เราจะมาแจกตัวของไฟล์ในการคำนวณภงด51นะครับ ประมาณการนะครับ แบบไหนเพื่อลดความเสี่ยงในการยื่นตัวของแบบภงด51นะครับ ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องของแบบนะ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจภงด51ก่อนนะครับ ว่ามันมีช่องไหนที่เราต้องกรอกบ้างนะครับ มันจะมีผลประกอบการนะครับ การจริงหกเดือนแรกนะครับ ก็คือเดือนมกราไปจบสิ้นเดือนอ่ามิถุนายนนะครับสามสิบมิถุนายนนะครับ แล้วก็คำนวณยอดรายรับยอดรายจ่ายนะครับ แล้วก็มีช่องที่สองคือประมาณการในส่วนที่เหลือก็คือเดือนกรกฎาไปจบช่วงเดือนธันวาคมนะครับ ก็คือเป็นการประมาณการนะครับ แล้วก็ประมาณการผลประกอบการทั้งปีนะครับ แนวโน้มนะครับ แล้วก็จะมาเรื่องพวกกรอกพวกหักขาดทุนสุทธิยกมาเกินห้ารอบนะครับหักประมาณการกำไรสุทธิได้รับการยกเว้นนะครับถ้ามีนะครับ แล้วก็ประมาณการกำไรสุทธิที่ต้องคำนวณภาษีนะครับ แล้วก็จะเช่นตัวยอดที่ต้องเสียภาษีเนี่ยห้าหมื่นนะครับแล้วก็จะหักแค่เหลือกึ่งหนึ่งก็คือสองหมื่นห้านะครับ แต่ภาษีที่ที่จะเสียจริงนะครับ ก็จะอยู่ที่ห้าพันนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นพวก เอส เอ็ม อี นะครับ ตัวสามแสนสามแสนแรกจะไม่ได้เสียภาษีนะครับ อันนี้เราก็ต้องมามาคำนวณนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นพวกบริษัททั่วไปนะครับ เราก็นี้พอเรามากรอกนะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่าเราเอายอดมาจากยอดนี้มากรอกห้าหมื่นนะครับกึ่งหนึ่งของภาษีที่คำนวณได้ตามแบบภงดห้าส่วนของรอบบัญชีที่แล้วคือสี่พันปีแล้วเสียสี่พันปีนี้เราเสียห้าพันนะครับปกติแล้วเราควรที่จะเสียให้มากกว่าปีที่แล้วนิดนึงนะครับ อันนี้ห้าพันนะครับแล้วก็ประมวลประมาณการกำไรสุทธิที่ต้องคำนวณภาษีนะครับห้านี้เราไปดูตัวของไฟล์ Excel นะครับ ก็ต้องขอบคุณทาง Google นะครับที่อ่าแจกไฟล์ Excel นี้ของปี หกสิบเจ็ด นะครับ อันนี้ตัวช่องข้างบนเราไม่สามารถแก้ได้นะฮะแต่เอาว่าเราอ่าอันนี้มันแก้ไม่ได้ อ๋อได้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 อยู่นะครับ เราแก้ยอดข้างบนได้ แต่มันเป็น นี่ต้องเป็นหนึ่ง เก้าหกแปดอ่าอย่างเงี้ยได้ โอเคครับมัน แต่ถ้าเกิดเป็นสองห้า สองห้าหกแปดได้ไหม อ๋อสองห้าหกแปดก็ได้นะ อันนี้เป็นสองห้าหกแปด สองห้าหกแปด อะอันนี้แปลว่าเราแก้ได้นะส่วนนี้ อ๋อโอเค อันนั้นเราก็ถ้าเกิดเราจะทำไฟล์ส่งแล้วก็แก้เดือนข้างบนนะครับแล้วก็กดยอด อันนี้ตัวยอดจริงนะครับหกเดือนแรกจะเห็นนะว่ามันเป็นยอดจริง แต่ตรงนี้ทำไมมันมาถึงเดือนสิงหาคมเพราะว่าบางคนมายื่น ช่วง อ่าต้นเดือนกันยานะครับมันก็จะได้ยอดเดือนสิงหามาแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดใคร ตรงนี้ยังเป็นประมาณการอยู่แล้วก็พิมพ์ว่าประมาณการได้นะ เผื่อเราส่งให้กับทางลูกค้าดูนะครับ อันนี้เรากรอกยอดจริงนะครับ อ่าเรามาดูนะครับว่า พี เอ็น ดี หนึ่งที่เราจะไปกรอกเมื่อกี้ที่ผมให้ดูนะประมาณการรายได้ในทั้งปีนะครับ มันดึงมาอัตโนมัตินะครับดึงมาจาก ช่องข้างบนนะอันนี้ ดึงมาจากช่องนี้นะ แล้วก็แก้ได้นะครับนี่ดึงมาจากช่องนี้นะครับมันดึงออกมาให้อัตโนมัติ อ่า นี้หากประมาณรายจ่ายคงเหลือ ประมาณการกำไรขาดทุนนะฮะอันนี้จะเป็น รายได้ทางภาษีค่าใช้จ่ายทางภาษีนะครับ แล้วก็นี้ กำไรนะครับ กำไรขาดทุนที่ต้องคำนวณก็คือยอดนี้นะครับกึ่งหนึ่งของกำไรต้องเสียภาษีคือเจ็ดแสนภาษีที่คำนวณได้คือแสนห้า ก็คือภาษีที่คำนวณได้ทั้งปีนะแสนห้า กำไรสุทธิ ของภงดห้าส่วนปีที่แล้วอันนี้เราน่าจะแก้ได้นะ ปีหกเจ็ด เต็มปีนี้ปีหกแปด อันไหนถ้าเกิด ผมไม่ได้ไปแก้นะครับก็สามารถแก้เองได้นะครับอันนี้มันดึงให้อัตโนมัตินะครับนี่เป็นช่องอัตโนมัติอันนี้เราต้องกรอกนะครับกรณีสุทธิของปีที่แล้วปีพดห้าศูนย์มากรอกนะครับภาษีที่ต้องเสีย อะ ขาดไปเกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อันเนี้ยเกิน ครึ่งปีหกแปด นี่ครึ่งปีหกแปดนะ อันนี้เรา นี่คือเราคำนวณได้มากกว่าปีที่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกชีตหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกชีตหนึ่ง ว่าถ้าเกิดผมเอาตัวเลขเนี้ยมากรอก นะครับ อ่าตัวนี้ โอเค ผมจะมีตัวของ Google Sheet ให้นะครับ ในตัวของคลิปวิดีโอที่ดูนะครับ ก็คือจะมีให้ดูทั้งหมด อ่าสองมี Google Sheet อันหนึงแล้วก็มี Excel ไฟล์อันหนึงนะครับ อ่า Google Sheet ให้กรอกเฉพาะช่องสีเขียวนะครับ ช่องสีเขียวจะไม่ผูกศูนย์นะครับ ช่องสีขาวจะผูกสูตรไว้นะครับ รายได้หกเดือนแรก นะครับ รายได้หกเดือนแรก นะผมผมลองเอา ของ ข้างบนนะครับรายได้หกเดือนแรก หกเจ็ดห้าห้าแล้วกันนะครับผมกรอก อันนี้ หกเจ็ดห้าห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ นี้หกเดือนแรกนะครับภาษีเงินได้นิติบุคคล คาดการณ์ กรกฎาคม อันนี้เป็น อ่า รายได้หกเดือนหลังแล้วกันนะ รายได้ ประมาณการนะครับ หกเดือนหลัง หกเดือนหลังก็คือ ตั้งแต่กรกฎาไปเส้นสิ้น ธันวาคมนะครับเดี๋ยวผมลอง ดูที่ประมาณการครับประมาณการ อยู่ที่ อ่าแปดแปดล้านแล้วกันนะ ก็คือมากกว่าหกเดือนแรก ใครจะใส่น้อยกว่าก็ได้นะครับ อ่าผมใส่น้อย ผสมผมใส่ ถ้าเกิดผมใส่ แปดล้าน แปดล้าน นะครับ รายได้รวมทั้งปีก็สิบสี่ล้านรายจ่ายรวมนะครับ รายจ่ายรวมทั้งปี สิบสามแล้วกันนะฮะ ใส่ตัวเลขสิบสาม อ่ากำไรสุทธินี่ภาษี เงินได้นิติบุคคลอยู่ที่สองแสนหนึ่ง ครึ่งหนึ่งก็คือแสนเก้า โอเค กำไรสุทธิ ของปี อ่า ถ้าเกิดผมใส่กำไรสุทธินะครับ นี่ผมลองใส่ดู เดี๋ยวเรา ลองกรอกดูนะครับ กำไรสุทธิอันนี้มันดึงมาอัตโนมัตินะครับ ภาษี เอส เอ็ม อี ภาษีกลางปี อันนี้คือว่าอ่าให้ดูคร่าวๆนะครับอันนี้ก็ช่องที่เรากรอกกำไรสุทธิของ ปีที่แล้ว อ่าถ้าเกิดผมเขียนเขียนว่าหนึ่งล้านแล้วกันนะอันนี้ ภาษีทั้งปี ภาษี ปีที่แล้วนะครับภงดห้าศูนย์ ห้าศูนย์ ภาษีของปีที่แล้ว เกิดผมใส่ไปสักแสนห้า นี่คือใส่ตัวเลขคร่าวๆนะครับ ครึ่งหนึ่งของภาษีก็คือเจ็ดหมื่นห้า ขาดจากภาษีเดิมลบติดลบ อ่าถ้าเกิดเนี่ยติดลบมันคือปลอดภัยนะครับ ติดลบมันคือปลอดภัยนะครับ อ่าถ้าเกิดผมใส่ตัวนี้สามแสน อาจต้องเสียภาษีเงินเพิ่มมาอันนี้จริงๆมันเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับก็คือยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ นี้อาจจะต้องเสียภาษีเงินเพิ่มนะครับ โอเคผมใส่สองแสนห้า อันนี้สิบสามเปอร์เซ็นต์ปลอดภัย ลองลองมากรอกอันนี้ก็ได้ครับแค่ว่าเอาเป็นตัว recheck ให้กับเราแล้วกันนะครับ recheck ให้กับเรา คือถ้าเกิดมันเสีย อ่าใกล้เคียงกับปีที่แล้วหรือมากกว่าปีที่แล้วอะมันจะขึ้นคำว่าปลอดภัยให้นะ ตัวอย่างสูตรสำหรับตรวจสอบขาดเกินนะครับ อ่าอันนี้มันก็มาเช็คปลอดภัย อันนี้สิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับ มันก็ดึงมาให้อัตโนมัติ นี่ดึงมาจากสองชีตแรกนะครับ เดี๋ยวตัวของไฟล์นี้เดี๋ยวผมแจกให้ในตัวของเพจบัญชีภาษีเชิงรุกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองเอาไปทดลองใช้นะครับ จะแจก Excel กับตัว Google Sheet นะครับ สำหรับใครที่สนใจเรียนตัวของคอร์สเรียนเกี่ยวเรื่องบัญชีภาษีนะครับ ก็สามารถ ขอตัวของ อ่าราคาพิเศษได้นะครับ จากทาง inbox บัญชีภาษีเชิงรุกนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าตัวของคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในตัวของ คลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ